สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับซึ่งทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่เราก็นำเสนอข่าวสารกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันผ่านทางช่อง cmruchannel ครับซึ่งเป็นเคเบิลทีวีภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รวมทั้งช่อง VTV Channel ครับ ในสัปดาห์นี้ทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่เราไปเริ่มต้นกันที่หน่วยงานต่างๆภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับก็ได้ร่วมสืบสานประเวณีปีใหม่เมืองครับโดยการสะเกล้าดำหัวอาจารย์อาวุโสเพื่อขอพรในวันขึ้นปีใหม่ไทยครับ เริ่มต้นกันที่ศาลาร่มโพครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับท่านก็ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีรดน้ำดำหัวคณาจารย์อาวุโสในงานประเวณีปีใหม่เมืองสะเกล้าดำหัวคณาจารย์อาวุโสซึ่งจัดขึ้นโดยศิษย์เก่าคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีล้านนาในการสะเกล้าดำหัวอาจารย์อาวุโสเพื่อขอพรตลอดรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามเนื่องในวันสงกรานต์ซึ่งก็มีศิษย์เก่าทุกรุ่นตั้งแต่รุ่น 08 ที่ได้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยครูสถาบันราชภัฏเชียงใหม่และมาจนถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ เข้าร่วมงานโดยพร้อมเพรียงในพิธีรดน้ำดำหัวขอพรอาจารย์อาวุโสที่เคยได้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ ซึ่งในปีนี้ครับก็ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่2ที่รวมศิษย์เก่าทุกรุ่นเข้าร่วมรดน้ำดำหัวอาจารย์อาวุโสในคราวเดียวกันในงานก็ได้มีการบวงสรวงองค์พระพิฆเนศหลังจากนั้นครับก็ได้มีการตั้งขบวนแห่เครื่องสะเกล้าดำหัวอาจารย์อาวุโสจากบริเวณด้านหน้าอาคาร1สำนักงานอธิการบดี จากนั้นอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก็ให้เกียรติเดินทางมากล่าวต้อนรับศิษย์เก่าและแขกที่มาร่วมงานซึ่งกิจกรรมภายในงานได้จัดให้มีการแสดงต่างๆภายหลังการทำพิธีรดน้ำดำหัวอาจารย์อาวุโสโดยมีศิษย์เก่าคณะครุศาสตร์ทุกรุ่นยังได้มีการร่วมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน จากนั้นจึงได้มีการประชุมเพื่อจัดตั้งชมรมศิษย์เก่าวิทยาลัยครูคุรุมิตรอีก ซึ่งทั้งนี้ในงานได้รับเกียรติจากคณาจารย์อาวุโสไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ประยุทธ์อำไพพันธ์อาจารย์คณิตวนากมลอาจารย์สุชาติปราบไพรีผู้ช่วยศาสตราจารย์สมผิวชื่นตระกูลรองศาสตราจารย์ดร.วรรณวดีม้าลำพองผู้ช่วยศาสตราจารย์พีรพันธ์โพการดอนรองศาสตราจารย์ธงชัยวงศ์สมบูรณ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมจิตพรหมเทศผู้ช่วยศาสตราจารย์สรายุทธแก้วพวงทองอาจารย์ธินรัตน์ทองเขียวรวมทั้งอาจารย์วีระคำวิเศษครับ ส่วนทางด้านคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับก็ได้จัดงานรดน้ำดำหัวอาจารย์อาวุโสของคณะวิทยาการจัดการเช่นกันครับซึ่งงานนี้จัดขึ้นที่ห้องประชุมเอื้องอัยเรศชั้น 5 อาคาร 19 คณะวิทยาการจัดการซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ของวันขึ้นปีใหม่ไทยและยังเป็นการให้อาจารย์อาวุโส ให้พรอันเป็นมงคลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติงานในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ของไทยครับซึ่งได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมบัติสิงคราชคณบดีคณะวิทยาการจัดการเป็นตัวแทนคณาจารย์และนักศึกษากล่าวคำขอขมาและขอพรจากอาจารย์อาวุโสครับซึ่งก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ประกายนิมมานเหมินผู้ช่วยศาสตราจารย์สวนีใจรักผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวีศักดิ์ปิ่นทองผู้ช่วยศาสตราจารย์วิไลลักษณ์กิติบุตรรองศาสตราจารย์สมพงษ์บุญเลิศและผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญเลิศกลิ่นรัตน์ครับมาร่วมในพิธีซึ่งบรรยากาศภายในงานก็เป็นไปอย่างชื่นมื่นครับทางนี้ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์สุกัญญาคำนวณสกุลนีครับท่านเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ที่ได้เดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในพิธีได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวครับว่ากิจกรรมในครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่ได้จัดต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกปีเป็นกิจกรรมที่ทางคณะวิทยาการจัดขึ้น ให้เป็นแหล่งรวมใจทำให้มีโอกาสได้พบกับอาจารย์อาวุโสได้มีโอกาสแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคณาจารย์อีกทั้งยังเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างบุคลากรศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของคณะวิทยาการจัดการครับ
ตลอดจนกระทั่งถึงศิษย์เก่านะคะก็นับว่ากิจกรรมนี้ถือเป็นกิจกรรมที่เรามีการสานสัมพันธ์สำหรับ ศิษย์ปัจจุบันศิษย์เก่าบุคลากรและก็คณาจารย์นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมนี้คงจะเสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดีนะคะสำหรับของ บุคลากรทั้งสองของนักศึกษาและก็ศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก็เชิญชวนนะคะศิษย์เก่า ทุกๆท่านถ้ามีโอกาสนะคะปีนี้ไม่ทันไม่เป็นไรนะคะในปีต่อไป
ทางด้านสาขาวิชาจิตวิทยาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับได้จัดกิจกรรมอบรมสัมมนาเพิ่มพูนความรู้ให้กับนักศึกษาในแนวทางการรักษาสุขภาพเรื่องวัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจสุขภาพครับ ที่ห้องประชุมเอื้องสายส่องแสงชั้น 3 อาคารเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อาจารย์อิทธิศักดิ์อินทรประสิทธิ์ท่านก็ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการจัดการสัมมนาทางวิชาการเรื่องวัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจสุขภาพ ที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัยที่ดีแก่นักศึกษาและยังจะได้นำเอาความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเรียนการสอนและการถ่ายทอดแก่ผู้ใกล้ชิดซึ่งการอบรมในครั้งนี้อาจารย์กิติศักดิ์จันทร์สะอาดครับ เป็นอาจารย์คลินิกคณะพยาบาลมหาวิทยาลัยพายัพก็ให้เกียรติเดินทางมาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เรื่องวัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจสุขภาพซึ่งภายในงานก็ได้รับความสนใจจากนักศึกษาของสาขาวิชาเข้าร่วมการสัมมนาครับ ส่วนทางด้านคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับก็ได้จัดปัจฉิมนิเทศนักศึกษา และมอบเข็มที่ระลึกและเกียรติบัตรให้กับนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครูที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2556 ครับ ที่ห้องเอื้องคำชั้น 3 อาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธรรมกิจธรรมโมรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ท่านก็ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครูที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2556 ครับพร้อมกันนี้ยังได้มอบเข็มที่ระลึกและเกียรติบัตรให้กับนักศึกษาโดยในการจัดงานครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการให้เกียรติแก่นักศึกษาแสดงความยินดีกับนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาเพื่อออกไปประกอบวิชาชีพครูอย่างสมภาคภูมิอีกทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้ได้รับฟังโอวาทและข้อคิดคติเตือนใจในการทำงานจากผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก่อนการอำลาสถาบันการศึกษาไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อรับใช้สังคมและประเทศชาติอีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังความเป็นครูและความรักความผูกพันต่อมหาวิทยาลัยครับซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่จัดขึ้นโดยความร่วมมือของครุสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่และหน่วยงานผู้ใช้ครูไม่ว่าจะเป็นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยและสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนด้วยการเปิดรับนักศึกษาในหลักสูตรนี้ในห้วงของปีการศึกษา 2555 ที่ผ่านมาใช้ระยะเวลาในการศึกษา 1 ปีเศษหรือ 3 ภาคการศึกษาครับทั้งนี้ก็มีผู้สำเร็จการศึกษารวมทั้งสิ้นกว่า 260 คนบรรยากาศภายในงานก็เป็นไปอย่างชื่นมื่นครับทางด้านนายปัญญากรคำปานักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวครับว่าจากการศึกษาในมหาวิทยาลัยครั้งนี้ครับก็มีความประทับใจได้พบเจอกับเพื่อนครูจากหลากหลายสถาบันและก็จะนำเอาความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการเรียนการสอนนำไปถ่ายทอดความรู้และความรู้สึกภาคภูมิใจที่มีต่อมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่ได้จัดกิจกรรมนี้ให้กับตนครับ ส่วนนายอดิศรวิริยาครับนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาได้กล่าวความรู้สึกถึงการเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่มีความรู้สึกผูกพันกับคณาจารย์และมหาวิทยาลัยตลอดจนบุคลากรของมหาวิทยาลัยในการให้บริการและยังได้ฝากถึงรุ่นน้องในการเข้ามาทำงานต่อไปด้วยครับ เราไปต่อกันที่คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับได้จัดการประชุมสัมมนานักศึกษาฝึกปฏิบัติการวิชาชีพครูประจำปีการศึกษา 2557 ครับ ที่อาคารหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติศูนย์แม่ริมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์สุภชัยศรีที่วงศ์ครับท่านเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการปฐมนิเทศและกล่าวให้โอวาทแก่นักศึกษาในพิธีการปฐมนิเทศและประชุมสัมมนานักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูภาคเรียนที่ 1/2557 ซึ่งจัดขึ้นโดยคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ซึ่งภายในงานยังได้มีการกล่าวให้โอวาทนักศึกษาโดยรองศาสตราจารย์ดร.เกตมณีมากมีท่านเป็นคณบดีคณะครุศาสตร์ โดยในการจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการมอบโอวาทแก่นักศึกษาก่อนการออกไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพ 1 ปีการศึกษาที่จะได้รวบรวมองค์ความรู้จากการเรียนการสอนตลอด 4 ปีไปประยุกต์ใช้สอนในการฝึกปฏิบัติวิชาชีพครูซึ่งภายในงานก็มีนักศึกษาชั้นปีที่ 4 เข้าร่วมรับโอวาทก่อนออกไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูจากทุกสาขาวิชากว่า 1,000 คนครับ เราไปดูกันที่ข่าวกีฬากันบ้างนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้จัดการแข่งขันกีฬายุวชนภาคฤดูร้อนรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีครับซึ่งก็ได้มีพิธีเปิดแล้วอย่างเป็นทางการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับที่อาคารยิมเนเซียมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับท่านก็ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬายุวชนภาคฤดูร้อนประจำปี 2556 ซึ่งการจัดการแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นโดยสาขาวิชาพละศึกษาคณะครุศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพพลานามัยของเยาวชนในท้องถิ่นส่งเสริมการแสดงความสามารถทางด้านกีฬาของเยาวชนในท้องถิ่น การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติดพัฒนาทักษะชีวิตของเยาวชนในท้องถิ่นโดยใช้กีฬาเป็นสื่อซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับก็ได้จัดให้มีการแข่งขัน 6 ชนิดกีฬาไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลบาสเกตบอลชายบาสเกตบอลหญิงวอลเลย์บอลชายวอลเลย์บอลหญิงฟุตซอลชายมีนักกีฬาจากทั่วภาคเหนือเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 54 ทีมด้วยกันครับเข้าร่วมการแข่งขันซึ่งก็มีการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหญิง 25 ทีมบาสเกตบอลชายหญิง 13 ทีมและฟุตซอลชาย 16 ทีมซึ่งผู้ชนะการแข่งขันได้รับถ้วยรางวัลและเกียรติยศทุนการศึกษาเพื่อเป็นกำลังใจแก่นักกีฬาด้วยครับ คุณผู้ชมครับและนี่คือทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมวันนี้ผมและก็ทีมข่าวทุกคนจากลากันไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ